วันนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมมาชมโครงการคอนโดมิเนียมที่พลัมคอนโดสเตชันปิ่นเกล้าค่ะ มีเนื้อที่อยู่ที่ 25.64 ตารางเมตรนะคะ เป็นแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ และเมื่อเดินเข้ามานะคะ คุณผู้ชมก็จะเจอกับมุมของห้องนั่งเล่นค่ะ และถัดมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นในโซนของห้องครัวค่ะ ที่เขา built-in ตู้ครัวและซิงค์ล้างจานไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็เมื่อเดินไปในห้องนอนนะคะ คุณผู้ชมจะเจอกับเตียงนอน แล้วก็ built-in ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาชมโครงการคอนโดมิเนียมที่พลัมคอนโดสเตชันปิ่นเกล้าค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเขาออกแบบโครงการมาได้ดูทันสมัยมาก ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่มากๆเลยค่ะคุณผู้ชม และเขาก็ยังเดินทางสะดวกนะคะ บนทำเลที่อยู่ใกล้กับถนนปิ่นเกล้าค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับถนนจรัญสนิทวงศ์และถนนบรมราชชนนีด้วยค่ะ และยังรายล้อมไปด้วยสถานที่สำคัญหลายแห่งเลยนะคะ ทั้งเซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะ พาต้าปิ่นเกล้านะคะ รวมไปถึงโรงพยาบาลศิริราชด้วยค่ะสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการนะคะ เขาก็จัดมาให้อย่างครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือค่ะ ฟิตเนสนะคะ แล้วก็มี co-working space ด้วยสำหรับนั่งทำงานค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขามีระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ อย่างกล้องวงจรปิด CCTV และรปภ.ค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูในห้องกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม และนี่นะคะก็เป็นห้องเลขที่ 9/944 ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งห้องนี้นะคะจะอยู่ที่บริเวณชั้น 22 ของอาคาร A ค่ะ มีเนื้อที่อยู่ที่ 25.64 ตารางเมตรนะคะ เป็นแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ และเมื่อเดินเข้ามานะคะ คุณผู้ชมก็จะเจอกับมุมของห้องนั่งเล่นค่ะ ที่เขามีโซฟาแล้วก็ชั้นวางทีวีไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ถัดมาอีกนิดนึงค่ะ จะมีเป็นโต๊ะอาหารวางเล็กๆไว้ให้นะคะ เป็นมุมเล็กๆ และถัดมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นในโซนของห้องครัวค่ะ ที่เขา built-in ตู้ครัวและซิงค์ล้างจานไว้ให้แล้วนะคะ ออกไปนอกระเบียงค่ะ สามารถทำเป็นลานซักล้างได้นะคะ หรือว่าจะออกไปรับลมชมวิวก็ได้ เพราะว่านี่อยู่ชั้น 22 นะคะ สามารถรับลมได้สบายๆเลยค่ะ แล้วก็เมื่อเดินไปในห้องนอนนะคะ คุณผู้ชมจะเจอกับเตียงนอน แล้วก็ built-in ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะคุณผู้ชม ห้องนี้นะคะบอกได้เลยนะคะว่าเข้ามาแต่ตัวได้เลยค่ะ และภายในห้องนอนค่ะ เขาก็จะมีห้องน้ำไว้ให้ในตัวด้วยนะคะ มีสุขภัณฑ์ครบพร้อมใช้งานเลยค่ะ ในส่วนของห้องนอนนะคะ เขาก็จะมีหน้าต่างระบายอากาศถ่ายเทได้ดีเช่นเดียวกันค่ะ
การเดินทางไปยัง พลัมคอนโดปิ่นเกล้าสเตชั่น โดยเริ่มต้นจาก MRT บางยี่ขัน ขับตรงไป ประมาณ 500 เมตร เมื่อเจอแยกให้เลี้ยวซ้าย ขับตรงไปประมาณ 100 เมตร โครงการจะอยู่ทางซ้ายมือ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจห้องสวยๆ แบบนี้ค่ะ สามารถติดตามได้ที่ช่องทางอื่นๆของเราเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า TikTok นะคะ และเรามีแอปพลิเคชันแล้วค่ะ กับแอปพลิเคชันบ้านๆที่รวมทรัพย์กว่า 3,000 รายการ ให้คุณผู้ชมได้เข้าไปเลือกชมกันนะคะ มีทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมแล้วก็คอนโดเลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะคะ ทั้ง iOS และ Android ค่ะยังไงวันนี้มินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บาร์นี่ช่วยได้